น่ารักเกือบแต่งหน้าให้ผมเนี่ย เกือบเติมแป้งให้
บอกก่อน
ครับ
ต้องเปิดเฟรมอะ เฟรมต้องน้อย ถ้าเฟรมเยอะปุ๊บมันจะแบบใช่ปะ
เฮ้ยผมมองผิดกล้องขอโทษครับ ขอโทษครับตาสั่นนิดหน่อยถ้าพี่ไม่ติดผมก็ไม่ติดฮะ ครับ
ใช่ไหม แต่ถ้าเกิด
อันนี้คือ
ไม่กล้าไปโดน
อ๋อโอเค
โต๊ะโดนไม่ได้
ทำท้อก่อนน้องทำท้อ
กลัวแบบเทกระจาด
พร้อมนะคะ
ครับอุ้ยกดดันละ
นี่
<laughs> โอเคค่ะต่อค่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างที่มาร่วมแบรนด์กับน้ำหอมวันนี้ค่ะ
ครับ
ISSEY MIYAKE
ดีใจนะครับวันนี้ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่า ISSE เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้ำหอมแต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ร่วมกับ ISSEY MIYAKE ครับ
อืม
ลองแนะนำน้ำหอมให้เรา ได้หน่อยได้ไหมครับว่ากลิ่นวันนี้เป็นยังไงบ้างทั้งสองตัว
สำหรับวันนี้คือน้ำหอมที่เปิดตัวใหม่ครับจะเป็นชื่อกลิ่นเดิมกับตัวที่เปิดตัวปีที่แล้วก็คือThe Cell เอ้ย Le Sel d'Issey ครับผมแต่ว่าวันนี้คือจะเป็นตัวที่เป็น EDP
อ่ะ
ใช่แล้วก็กลิ่นมันจะค่อนข้างพิเศษขึ้นเพราะว่าวันนี้ สูตรใหม่ที่ออกปีนี้จะกลายเป็นว่ามันใส่ เขาเรียกอะไรสารเหรอสารสกัด
อ่า
กลิ่นเพิ่มขึ้นมันจะมีความเซ็กซี่มากขึ้นเพราะว่าใส่
วาย
amber ขึ้นมา
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แบบไลฟ์สไตล์แบบไหนที่ฉีดแล้วแบบมันเหมาะกับการไปทำไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง
ก็คือ
ผมว่าจริงๆกลิ่น Le Sel d'Issey เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วอะครับ
อืม
มันจะ มีความเป็นแบบ Sea to the Land หมายถึงว่ามันมีความสดชื่น ที่ดูเป็น everyday ได้แต่ว่ามันก็จะมีความแบบ รอบนี้คือพอใครที่เคยดมน้ำหอมถ้ามันใส่ amber เข้าไปมันจะมีความ ลึกขึ้นมั้ง
อ่านักค้นหาเหรอ
ที่ผมว่ามันดูเซ็กซี่เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ย Le Sel d'Issey อาจจะให้ความรู้สึกที่ชิลและสดชื่นเป็นหลักแต่ปีเนี้ยนอกจากชิลสดชื่นมันยังเพิ่มความเซ็กซี่ความน่าค้นหาขึ้นมาครับ
ถ้าให้สามคำกับ
อืม
Le Sel d'Issey อยากจะให้อะไรดีคะ
เออ
ผมคิดออก2คำแต่อีกคำหนึ่งช่วยได้ไหม
ได้เลย
จริงๆผมรู้สึกว่าสองอันแรกอยากให้คำว่าเย้ายวน
เย้ายวนคำหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าวันนี้
อะไรครับ
เอาอะไร
เย้ายวนมาก
ได้ดมครั้งแรกครับของวันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเออมันมีความแบบ
เออ
ปลายติดเซ็กซี่ลึกๆ
อืม
ใช่ครับ
ก็แปลว่าผู้หญิงก็ สามารถใช้ได้ไหม
ผมว่าน้ำหอมวันนี้น่าจะยูนิเซ็กแล้วนะเพราะว่าตัวผมเองผมก็ฉีดได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเพศไหนครับ
อ่า
แต่ว่ากลิ่นนี้ recommend อยู่ครับ
อืม
หอมครับ
อ่ะอยากให้ต่อฝากหน่อยค่ะน้ำหอม
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเปิดตัวแล้วสำหรับน้ำหอม ISSEYMIYAKE สำหรับกลิ่นLe Sel d'Issey นะครับเป็น EDP ก็ใครที่ฟังผมอาจจะอธิบายได้ ไม่ดีเท่าลองมาดมกันที่เคาน์เตอร์
อ๋อ อ๋อดมเคาน์เตอร์
เออดมดมที่เคาน์เตอร์
เว้นวรรคมัน
ทำไม
ดมดม
ตกใจ ลองมาดม มันตกใจ
หรอ
แต่เออดี
ฮะผมพูดปกติ
มันตกใจคนเดียวมันตกใจคนเดียว
เออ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 
ครับไม่ได้คิดอะไรเลยเมื่อกี้
เออ เออ
ฮะ
อ่ะช่วงนี้
ครับ
ออร่าแบบว่าทะลุมากเลยโซเชียลแห่แชร์ภาพเราเยอะมากเลยค่ะต่อค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
น่าจะเป็นทีม makeup และผมเก่งมั้งครับ
เออเออเออ
เพราะปกติไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กลับมาผมสั้นอย่างนี้นานมั้งครับ
รู้สึกโล่งไหมคะต่อ
โล่งครับ
โล่งเลย
อะไรโล่งครับ
ไปตัดผมไงจากผมยาวตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ รู้สึกผมชอบอ่ะคือหมายถึงว่า อยากตัดมานานแล้วแต่ว่างานมันแบบงานต่อเนื่องเราก็จะไม่มีโอกาสได้ตัดมาหลายปีพอจังหวะถึงเวลาที่มันได้ตัดแล้วก็ดีใจ
หลายคนคิดว่าที่เราตัดผมสั้นครั้งนี้อาจจะมีผลงานอะไรพิเศษหรือเปล่าคะภาพยนตร์ละคร
ใช่ ใช่จริงๆจริงๆไปแว็บทำโปรเจกต์พิเศษมาแล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วครับแต่ว่าอยู่ในช่วง production ซึ่ง ไทม์ไลน์การ on air เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่า อยากให้รอติดตามกัน
อ่าฮะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีครับ
เป็นของไทยหรือของต่างประเทศฮะโปรเจกต์นี้
ยากจัง
ควบรวม
ยังอาจจะยังบอก
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าเดี๋ยวพอบอกได้ผมรีบบอกเลยไม่ได้ตั้งใจจะกักแต่ว่ากลัวพูดผิด
อ่าฮะ อ่า
ครับ
ชีวิตช่วงนี้ happy ไหมครับพี่ต่อ
ก็เรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าผมได้ให้เวลากับตัวเองเยอะขึ้นได้พักเยอะขึ้นแต่ถ้าช่วงที่ถ่ายโปรเจกต์อยู่ก็ไม่ได้พักเลยครับเละเหมือนกันครับ
มันก่อนหน้านี้ก็แบบว่ากังวลเรื่องครอบครัวแบบว่าที่เราต้องแบบว่าเป็นอยากทำให้ครอบครัวแบบว่าสบายโดยที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องงานในวงการ
เฮ้ย ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวอะผมไม่ได้กังวลแต่ว่าเรียกว่าเป็นความตั้งใจตัวเอง ผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแหละครับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเริ่มได้ดูแลไม่ว่าจะพ่อแม่หรือใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้ดีครับ ไม่กดดันไม่กดดัน
อือฮึ อือฮึแต่คืองานตอนนี้เราวางแผนตัวเองไว้ยังไงบ้าง
ก็ ผมว่าตอนเนี้ย ผมเปิดมากขึ้น แบบเรียกว่าค่อยๆชิลมากขึ้นเรื่อยๆแบบในการรับงานหรือการคุยงานต่างๆผมว่า รู้สึกว่าตัวเอง เปิดใจง่ายขึ้น ครับ
อะฮะคือทำไมครับ
หัวใจเราแข็งแรงมากขึ้นไหมคะ
หัวใจผม ก็ปกติครับ
มีคนคุยไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนคุยไหมคะ
มีตัวเองอะครับคุยเยอะสุดแล้ว
คุยกับตัวเองเยอะสุด
ไม่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมแบบมี hobby ที่หลายปีมันไม่ได้ทำแต่พอเราเริ่มมีเวลาเราก็ได้ทำอะไรเงี้ย
คือ
เรียกว่าตอนนี้โฟกัสแต่กับเรื่องงานอย่างเดียว
เรียกว่าโฟกัสตัวเองเป็นหลัก ผมรู้สึกว่าได้หันกลับมามองตัวเองแบบเต็มที่มาก
กับเรื่องความรักเราได้มองบ้างไหมหรือว่าเราแบบรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะยัง
หรือว่ามีแง่คิดอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมพออยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยต่อ
ๆเรียกว่าตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วกันครับว่า อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เหมาะณช่วงเวลานี้รู้ตัวเอง คือหมายถึงว่า ใครๆก็อยากมีครับความรักแต่หมายถึงว่า ถ้าเรารู้ตัวดีว่าเรามีแล้วเราอาจจะทำได้ไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่ timing ที่ดีเท่าไหร่
แล้วความรักครั้งต่อไปสำหรับเราเรามองว่ามันต้องเป็นยังไงรูปแบบไหนยังไงคนที่เข้ามาในชีวิต
ผมว่าเรื่องความรักเราเลิกมองครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราคาดหวังเมื่อไหร่มันก็เสี่ยงที่จะผิดหวังมากเท่านั้น
ก็แสดงว่าเลิกจริงจังไปกับมันถ้ามันจะเข้ามาเราก็
เฮ้ยผมว่าผมยังจริงจังกับความรักนะผมรู้สึกว่าในเรื่องความรู้สึกมันดูถูกกันไม่ได้ แต่ว่า ผมว่าการแคร์คนอื่นด้วยการรู้ตัวเองมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมว่าก็ไม่ได้แย่ครับ
แล้วเปิดโอกาสให้ตัวเอง
เปิดครับแต่แค่แบบมันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกครับแต่หมายถึงว่าไม่ได้ปิดเลยแต่แค่แบบสิ่งที่ผมแบบเคยอาจจะชอบตอนเด็กๆแต่พอตอนนี้เราทำงานเยอะเราไม่ได้ทำ เหมือนตอนนี้เราเพิ่งได้กลับมาทำมันก็ยังมันอยู่ เหมือนแบบช่วงนี้ผมก็จะแบบ เลี้ยงแมลงอยู่บ้านแล้วก็แบบ ช่วงนี้พยายาม สร้างตัวเองเป็นแบบ feel model crafter แบบหมายถึงว่านั่งทำโมเดลนู่นนี่นั่น
อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ผมรู้สึกว่า เมื่อก่อนจะเป็น active กว่านี้แบบอยากออกไปบ้างแต่เดี๋ยวนี้จะแบบอยากนั่งที่โต๊ะที่เรา comfort แล้วก็แบบนั่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอรักษาความโสดไว้ก่อนเนาะตอนนี้ใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่ได้รักษาหรอกหมายถึงว่าผมแค่ไม่ได้ ผมก็ใช้ชีวิตปกติอะครับหมายถึงว่า ไม่ได้ treat แล้วกันว่าฉันจะต้อง
มี
มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็มีคนคุย
ก็ตัวเองนะครับคุยง่าย
คุยกับแมลง
คุยกับแมลง
หรือแบบเพื่อนๆตาม Discord เงี้ยเต็มที่เลยครับ
เมื่อวานร่วมงานกับ แม่อ้ำเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยพี่สาวน่ารักมาก เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
คุยเรื่องละครใช่ไหมคะ
นั่นแน่ เสียบกันเก่งซะด้วย ไม่หมายถึงว่าเรายังคุยกันถึงเมื่อวานเพราะเมื่อวานมันยุ่งมากอะไม่ค่อยได้คุยพี่เขาก็ต้องดูงาน
อย่างพี่อ้ำเขาก็ลงรูปขอบคุณเราแล้วแฟนคลับก็มาเชียร์ว่าแบบเคมีต่ออ้ำโอเคเลยอยากให้มีละครคู่กัน
ผมรีลง story เรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่อ้ำมากแต่ว่าอยากขอบคุณพี่อ้ำอีกรอบนะครับหมายถึงตั้งแต่วันที่ชวนดีใจมากที่นึกถึงกันดีใจมากครับ
เขาต่อสายตรงหาเราเอง ไหม
เขาผ่านพี่ป๊อปก็คือพี่ที่เราสนิท เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าตอนที่คุยเรื่องงานนี้คือคุยเองครับ
เรามองภาพตัวเองละครกับพี่อ้ำต้องเล่นบทอะไร
เออมันจะเป็นรูปแบบไหนถ้าเกิดมันมีในอนาคต
เออแนวไหน อยากเล่นแนวไหนกับพี่อ้ำ
ถ้าแบบมีติดต่อเข้ามา
ถ้านะใช่ไหมเมื่อกี้วงเล็บถ้า
ท่าท่าเออเออ
คือเรื่องนี้เราก็ตัดสินใจไม่ได้อะผมรู้สึกว่าสมมุติถ้ามันเป็นบทที่ผมอยากเล่นพี่เขาไม่อยากเล่นมันก็ ไม่แมทช์
เออ
ครับ
ถ้าเป็นต่อเล่นกับพี่อ้ำพี่แอนเป็นผู้จัดมองว่าไงบ้างคะ
โอ้โห อันนั้นผมยกให้หัวหน้าแอนได้เลยครับ
อ่า
เต็มที่เต็มข้อกับพวกผมได้เลยครับ
ก็รอดู
รอลุ้นเนาะ
รอลุ้น
พอเราเห็นคนเชียร์บอกว่าเคมีตรงกันเรามองว่าจริงๆแล้วแบบภาพเรากับพี่อ้ำเคมีได้ไหม
ความจริงผมว่าเรื่องเคมีอะ
เออ
ทุกคนมีนะแต่บางครั้งมันแค่เห็นเลยหรืออาจจะต้อง
จับหน่อย
สร้างความสนิทถึงจะเริ่มเห็นแต่ว่าจริงๆทุกคนนะครับนักแสดงผมว่าไม่ว่าใครลองจับแมทช์กันดูถ้าทำดีๆอ่ะเรามีเคมีต่อกันแทบจะทุกคนเลยครับ
แต่ถ้ามีติดต่อเข้ามาก็ตกลงรับเนาะเล่นกับพี่อ้ำ
อุ้ยเขาเก่งนะเพราะว่าน่าจะให้อะไรผมได้เยอะ
นานๆนานๆแม่จะรับละครไง
จริงป่ะ
จริง
จริงปีหนึ่งรับครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจะรับอีกไหมเนี่ย
เออ
เออ
ไปเชียร์สิไปเชียร์
เออ
อ่าอ้ำต่อ
เฮ้ยทำไมให้
หรือต่ออ้ำ
ต่ออ้ำ
ต่ออ้ำ
เอา
ก็ดูแปลกๆเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
แต่ก็ยังไงไม่ว่ายังไงสำคัญสุดก็คือฝาก Le Sel d'Issey ไว้ด้วยครับวันนี้
เออ
ตอนนี้เราอยากจะได้นายกคนใหม่อยากให้เขาแก้ปัญหาอะไรเป็นเรื่อง
ครับ อันนี้พูดแบบความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้อยากก้าวล่วงมากแต่ว่าณตอนเนี้ย ทุกคนแค่อยากได้รูปธรรมของคำว่าดีขึ้น และเห็นชัด หรือการดูแล คนที่ ประชาชนที่คอยสนับสนุนอย่างเรา ผมรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้คำว่าคาดหวังเพื่อกดดันกัน แต่ว่าแบบมันน่าจะต้องถึง คนที่ทำได้จริงๆได้แล้วมั้ง
อืม
แบบผมอยากฝากจริงๆแล้วก็คนบันเทิงทุกคนที่เขาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่รอการสนับสนุนจากประเทศนี้อยู่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
อินสตาแกรมภาพนิ่งหน่อยนะคะ
เมื่อวานได้เติมหลินไหม
อะไรนะ
เมื่อวานได้เติม
น้องหลินน้องหลิน